ฟาร์มสุขภาพดี ตั้งอยู่ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย เป็นโรงเรือนปลูกผักไฮโดรโปนิก ปลอดสารพิษ โดยการนำเอาวิธีป้องกันและกำจัดศัตรูพืชหลายวิธีมาประยุกต์ใช้ร่วมกัน ลดการใช้สารเคมี ทำให้ผักที่ได้จากฟาร์มปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้บริโภค เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับเกษตรกร นักเรียน นักศึกษา ผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน อีกทั้งยังเป็นสวัสดิการให้กับกำลังพลภายในหน่วย สามารถสร้างรายได้เสริม ผักที่ปลูกในฟาร์มมี 6 ชนิด ได้แก่ Red Oak Green Oak Red Coral Green Cos Butterhead Finlay ใช้ระยะเวลาการปลูกจำนวน 45 วัน สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตไปจำหน่ายได้ โดยมีขั้นตอนการปลูกดังนี้ ทำการเพาะเมล็ดลงบนโฟมที่ชุ่มน้ำ เก็บไว้ในที่มืด 2 วัน รอรากงอกออกจากเมล็ด แล้วนำไปตากแดด ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือ 7 ถึง 10 โมงเช้า เก็บเข้าที่ร่ม รดน้ำเช้าเย็น เป็นเวลา 7 วัน เมื่อผักแตกใบประมาณ 3-4 ใบ รอรากงอก ย้ายลงถ้วยปลูก และนำลงรางปลูก เติมปุ๋ยบำรุง รอจนผักโตครบ 40 วัน ใน 5 วันสุดท้าย งดให้ปุ๋ย เติมน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียว ก็สามารถจำหน่ายได้ ปัจจุบันจำหน่ายผักในราคากิโลกรัมละ 100 ถึง 120 บาท โดยทางฟาร์มได้เพาะเมล็ดหมุนเวียนให้มีผักจำหน่ายอย่างต่อเนื่อง การจำหน่ายระยะแรก ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นกำลังพลภายในหน่วยและครอบครัว เพื่อการบริโภค ต่อมาได้ขยายกลุ่มลูกค้า จำหน่ายในร้านอาหารเพื่อสุขภาพในตัวเมือง โดยมีรายได้เฉลี่ยต่อวงรอบการปลูก หลังหักค่าใช้จ่ายประมาณ 12,000 บาท ถึง 16,000 บาท ทั้งนี้รายได้จากการจำหน่ายสามารถจุนเจือครอบครัว ลดรายจ่าย ส่งผลให้กำลังพลมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข นอกจากนั้นยังเป็นฟาร์มปลอดสารพิษให้กับกำลังพลและครอบครัวได้บริโภค ลดการตกค้างจากสารพิษในร่างกาย จึงเกิดฟาร์มสุข ภาพดี 46 และเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2565 พลเอกจิรัฏฐ์ บุญชยา ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ แนะนำการปลูก ตลอดจนถึงการจำหน่าย เพื่อเป็นแนวทางให้กำลังพลปฏิบัติต่อไป